สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะลงไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ ในพื้นที่ใดและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในบ้านด้านใดบ้างค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลหน่วยให้การต้อนรับพลโทอนุสันต์คุปอักษร รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาฝ่ายบริหารและคณะ โดยเข้ารับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน การจัดตั้งศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์จิตอาสา ศูนย์ประชาสัมพันธ์ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ด้านการกำลังพล โครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน พร้อมทั้งเยี่ยมชมบ้านดินจิตอาสา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านจิตอาสา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในพื้นที่ชุมชนบ้านลำพุก และโครงการโคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่โรงเรียนบ้านลำพุก ณ บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป นาวาอากาศเอกคงฉัตร เกศสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับนายกเทศบาลตำบลหนองบัวระเหวและคณะ เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย เพื่อเพิ่มความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระบบการบริหารจัดการด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิต และขยายผลให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเหวต่อไป ณ ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ